โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapavasu ครับ
イメージが重なる瞬間の高鳴り、君も知っているでしょう。
วันนี้ผมก็จะมาทำ deck list profile ของ Dark Irregulars นะครับผม อ่า ก็จะเป็น อืม Standard นะ เป็น V Standard อ่า นั่นแหละ ก็ ก็เป็นภาค V อ่า ก็ผู้ใช้ก็เป็นเทสึนะครับผม ร่างอวตารก็จะเป็น อืม No Life King Dead Anchor อ่า ก็เทสึก็จะเป็นสมาชิกใน Foo Fighter นะ เออ ก็จะมีเลน มีมิคาสะใช่ไหมเออ รู้สึกจะชื่อมิคาสะ แล้วก็เคียว แล้วก็เลนนะครับผมก็จะมีสี่คนนี้ แล้วก็เทสึด้วยนะ เออ ก็จะเป็นสี่คนนี้ อ่า อืม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยนะครับ ย่า ข้าขอเรียก เหล่าราชันผู้วายชน No Life King Dead Anchor ยา อา ไร No Life King Dead Anchor อ่า โอเค แล้วก็ จะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเกรดสามแน่นอนว่าใน deck นี้เราจะใส่ No Life King Dead Anchor ไป สี่ ตัวเลยนะครับ เทคมันบอกว่าเมื่อลงสนาม soul charge หนึ่งและอยู่ในนี้บวกพลัง สองพัน ตามจำนวน soul ของเรานะครับผม อ่า ก็จะเป็น soul ของตัวนี้ก็บวก สองพัน ตาม soul ไปเลย ก็เทคก็ปกตินะ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีนะครับ ถ้าสมมุติ soul เรามี สิบสาม ใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งนะครับ เอานำการ์ดบนมือเข้า soul นะ เออ แล้วก็ rear guard สามใบนะ เออ เข้า soul แล้วก็ ride การ์ดใน soul นะ สมมุติเรามีไอ้พวกเนี้ยใน soul แล้วก็จากเนี้ยมา ride ทับ อ่า superior ride ก็จะบวก critical เพิ่มหนึ่งแล้วก็ใช้เทคเลยเมื่อลงสนามชาร์จหนึ่งก็จะบวก สองพัน ตามจำนวน soul อ่า ก็จะเป็นเทคที่ปิดเกมแล้วก็มันกาดตีได้หลายรอบอ่าตีได้สองรอบนะสอง cri อ่าครั้งที่สองจะเป็นสอง cri เออโห ก็เป็นอะไรที่แรงมากแต่ว่าถ้าสมมุติ ไอ้ No Life King อ่ะมันอยู่อย่างนี้นะ แล้วแบบสมมุติ อ่า เราเช็คได้ trigger อ่า แล้วสมมุติเรา superior ride ปุ๊บ อ่า trigger นี่ใบนี้เป็น trigger นะ อ่า ส่งผลให้กับ Vanguard ถ้าสมมุติเราใช้เทคปุ๊บ แล้วเอาตัวนี้มา ride ทับ พลังของเราจะไม่ได้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นเทคสั้นๆเลย ที่แบบ เทคที่แบบเมื่อ ride ทับใหม่คือมันจะเป็นร่างตัวใหม่ไง เออ ถึงชื่อมันจะชื่อเดิมแต่ว่าร่างเป็นร่างใหม่ก็จะไม่ได้รับพลังนะครับ สมมุติได้ cri อะไรอย่างนี้มา เออ ก็จะประมาณนี้ อย่างต่อไป เราจะใส่เป็นเจ้าตัว นี่นะครับผมเป็น Ghoulish Despoiler นะครับผม อ่า ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ เทคมันบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับผม counter blast หนึ่ง soul charge สอง นำการ์ดเกรดสองอ่ะ หรือต่ำกว่า ใน soul ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเราจะเป็น Perfect Guard ก็ได้ หรือว่าเป็น trigger ก็ได้ เขาบอกแค่เป็นเกรดนะ เออ เราจะเป็น heal trigger ก็ได้ เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เกินหนึ่งใบนะ ส่วนตัวมองว่าตัวเนี้ยควร ride เป็นฐานแรก มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เราจะเป็น Perfect Guard ก็ได้ขึ้นมือก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ ตัวเล่นของเราก็ได้นี่ ตัวนี้มีประโยชน์มากแต่ ส่วนตัวผมนะ คือ clan นี้มันเป็น clan protect ซึ่ง อืม การป้องกันมันหนาอยู่แล้ว การป้องกันมันหนาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาตัวเล่นมาขึ้นมือดีกว่า ไม่ต้อง ถ้าแบบสมมุติเราคิดว่า เราอยากให้มันหนากว่านี้ก็ perfect ไปก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันไม่ต้องแล้วนะ อืม ก็นี่ แล้วก็เทคต่อไป เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะ เป็น auto ถ้าสมมุติคุณมี soul สิบใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคู่ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบนะ retire อ่า ก็ retire ได้หนึ่งใบ และ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นนะครับผม นี่เป็นไง ก็สมควรเป็นตัวฐานเริ่มนะครับผม ผมก็จะใส่ไปแค่สองใบนะ จะไม่ใส่มากกว่านี้ เพราะว่าตัวต่อไปเป็นตัวที่สำคัญมากๆเหมือนกัน ก็เป็น Demon Eater นะครับผม นี่ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่าตัวปิดเกมก็ได้นะ เป็นตัวปิดเกมอีกตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมในช่วง อืม ในช่วงเทคนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ อ่ำนี่เป็น Demon Eater นะครับผม นี่มันบอกว่าช่องช่อง van นะครับผม อ่า เมื่อ guardian ของคู่แข่งนะครับผมถูก retire คุณสามารถนำการ์ดใบนั้นนะเข้า soul ได้นะครับผม อ่า เมื่อ guardian ของเราอ่ะถูก retire สมมุตินะอืมสมมุติเราเอาตัวนี้ แบบเขาขอสองใบไอ้เป็น perfect guard ทิ้งปุ๊บ แล้วก็อ่ะ อันนี้กันไปด้วย เราต้องเรียกว่าไงดีอ่ะ ไอตัวเนี้ยสามารถเข้า soul ได้นะ ไอตัวที่แบบ แบบถูก retire อ่ะ ก็คือแบบออกจาก ออกจากแบบเรื่องไงอ่ะอืม แบบออกจากสนามอ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะแบบเอามันเข้า soul ได้นะครับผม อืม guardian ก็จะเป็นตัวการ์ดนะ เออ ไม่ใช่แบบ rear guard อะไรแบบนี้ อืม โอเค เทคต่อไป แต่เทคบนเราไม่ค่อยจะได้ใช้นะ เราจะไปใช้เทคล่างมากกว่า เทคล่างมันบอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี counter blast หนึ่งนะครับนำ rear guard ใบอื่นของคุณไม่เกินหนึ่งใบนะ เข้า soul อาร์มจั่วหนึ่งใบ แล้วก็ unit นี้บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn นะ แล้วก็เทคมันยังไม่หมดเท่านี้ ทำไมมันถึงเป็นตัวปิดเกมได้อย่างนั้นหรอ มันบอกว่า soul blast สิบใบนะครับ คู่แข่งไม่สามารถป้องกันด้วย Perfect Guard ได้ นี่แหละ ถึงพลังมันจะไม่โหดมาก แต่ถ้าสมมุติฝั่งนั้นเขาแบบมี protect แบบเยอะๆอ่ะ เออแบบไม่ใช่ดิ แบบมี perfect รู้เลยว่าเขา perfect แน่ๆ เขาจะกันไม่ได้นะครับผม อ่า เขาจะเอา perfect กันไม่ได้ อ่าก็ soul สิบใบ แต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยจะปิดเกมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็น No Life King ตัวนี้ ปิดเกมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายแล้วไม่เกิดใหม่แน่ๆ ตัวต่อไปนะครับผมเป็นเกรดสองของเรานั่นเองก็จะเป็น Werewolf นะครับซีเจอร์นี่ก็จะเป็นตัวฐาน ride เลยนะ ต้อง ride ตัวนี้นะ เฮ้ย หลุดฐานนี่คือแบบเล่นยากนะผมสำหรับผมนะ อืม ก็ใน turn คุณถ้าสมมุติคุณมี rear guard ห้าใบหรือมากกว่าใน soul อะตัวนี้จะบวกห้าพันอืม เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard จะ soul charge สองนี่มันดีตรงนี้แหละ คือมันได้ชาร์จสองนะครับผม อ่า Werewolf ซีเจอร์ก็ใส่ไปเลยสี่ใบ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ อืมสำหรับผมก็โอเคแล้ว มันควรเป็นฐานยืนที่ดีมากๆของ clan นี้ ตัวต่อไปครับผม อ่า เป็นตัว promo ของเรานั่นเอง ก็จะเป็น Blue Dust นะครับผม อ่า ชื่อผมได้ยินครั้งแรกผมนึกว่าแกนบูแล้วเนี่ย อืม เป็นตัว promo อืมเรียกว่าไงดีมันบอกว่าเมื่อตีฮิตนะครับผม soul charge ตามเกรดของฝั่งตรงข้าม สมมุติฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามก็ soul charge สามใบ นี่ไง มันดีอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้ใครจะใส่กับตัวนี้ก็ได้นะ ใครจะใส่ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ ระหว่างสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง ตัวนี้เราสามารถ อันนี้ความคิดผมนะ ความคิดส่วนตัวของผมเลย คือตัวนี้มันสามารถขู่ฮิตได้ ถ้าสมมุติเราตีปุ๊บ อ่ะ ฝั่งตรงข้ามเขาจะต้องการ์ดเพราะตัวนี้มันเกิดมันมันโหดมากๆ ยิ่งฝั่งตรงข้ามเขาเป็นเกรดสามอ่ะ ถ้าสมมุติเราแบบเรื่องไงดี อืม เราตีไปปุ๊บ ถ้าสมมติฮิตเราจะได้ชาร์จสามใบ ถ้าสมมุติโนไลฟ์คิงกำลังขาดของอยู่อีกสามใบ ขาด soul อ่ะอีกสามใบ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีมากๆ ก็จะเข้าไปเลย แต่ว่าเวอร์แบร์มันหนึ่งเลยคือมันเปลืองบาสบาสเราควรจะเอาไปให้ใช้กับพวกเกรดสามนะ พวกเกรดสามอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบตัวอื่นอ่ะ ให้ไปให้มากกว่าเพราะว่ามันเทคมันบอกเมื่อตีไง อืม แต่ว่ามันไม่ มันก็แบบ มันก็โหดนะ ไม่ใช่มันไม่โหดนะ เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard มัน counter blast หนึ่งชาร์จหนึ่งอ่า แล้วบวกสองพันตามจำนวน soul นะ คือมันโหด มันโหดนะ แต่ผมอยากให้มันขู่ฮิตมากกว่า ถ้าสมมติเราใช้ตัวนี้ คู่แข่งเขาจะแบบไม่ค่อยอยากจะกะ เออไม่ค่อยอยากจะแบบปล่อยอ่ะ เออ เขาจะไม่รับ damage เขาจะชอบปล่อยมากกว่า เพราะ เอ้ย เขาจะชอบกันมากกว่านะครับ ผมก็จะต้องเสียมือ อ่า ก็จะต้องเสียมือให้กับตัวนี้ไป อ่า ก็จะเป็นข้อดีนะครับผม ผมต้องการมืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับผมนะ ถ้าสมมุติไม่มีตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานยืนแปดพัน แต่ว่า แปดพัน มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะ เพราะว่ามันตี สองพัน ตามจำนวน soul นะ เออ คือมันโหดมากๆ ตีแบบเก่าตายเลยไอ้ตัวเนี้ย เออ แต่ว่าผมเน้นต้นเกมไง ผมไม่ได้เน้นหลังเกม ตัวนี้หลังเกมนะ เออ late game เลย ก็ออกไปซะ อ่าก็จะใส่บูทสองนะครับผมต่อไปก็จะเป็น นี่ เป็นสี่ใบนะครับ เป็นบัตร เช็คเอ่อแซกรีไฟนะครับผม รุดเวน ทุดเวนเอ่ออะไรสักอย่างนะชื่อมันอ่านยากมากๆเลยอ่านะครับผมเมื่อลงสนามเลือกนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก damage zone นะครับผมหรือ drop zone นั่นแหละเอาการ์ดใบนั้นอะเข้า soul แล้วถ้าสมมุติไอตัวที่เข้าอ่ะเป็นเป็นคำว่า อัมวะอาวะลี วลีโคลาคัสนะครับผมอ่าเข้าสู่ soul อ่ะอ่าจะได้ชาร์จหนึ่งนะครับผม อ่านั่นแหละ ก็ควรเอาตัวนั้นอะเข้า soul ก็จะได้ชาร์จหนึ่งนะ counter charge counter charge นะไม่ใช่แบบไอ้นี่นะก็จะเอา damage แต่ถ้าเอาจาก damage zone อะเราจะต้อง เอาการ์ดหนึ่งใบไปในสภาพคว่ำซึ่งมันจะไม่เช็คนะเหมือน เหมือนอะไรวะ เหมือน เหมือนเออ Angel Feather นะครับผมไม่งั้นมันก็ มันก็คนละเรื่องเลยเออนั่นแหละมันก็จะเอาการ์ดใบนั้นอะไปในสภาพคว่ำสมมุตินะตัวนี้อยู่ช่อง rear มี counter blast หนึ่งนะเอาตัวนี้เข้า soul สมมุติตัวนี้ติดติดชื่อไอตัวที่มันแบบให้เข้าอะเข้า soul ปุ๊บ อืมแล้วก็อืมต้องเอาตัวเนี้ยหนึ่งใบอะ สมมุติหงายอ่ะสมมุติตัวนี้มันหงายมันหงายอยู่เราตัวนี้เข้า soul ใบต่อไปจะต้องเป็นสภาพคว่ำนะครับแต่ถ้าเป็นตัวติดชื่อก็จะหงายเอออะไรประมาณนี้อ่า อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเจ้าตัวต่อไปเราไปดูกันเลยเป็นเกรดสองอยู่นะ เป็นตัว นี้ครับผม เป็นเกวนเดอะริปเปอร์นี่ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะสำหรับผมก็เมื่อลงสนามชาร์จหนึ่งอ่าจากนั้นถ้าสมมุติคุณมี soul สิบใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งยิง rear คู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับผม อ่าก็จะแบบคู่แข่งให้แบบอืมก็เลือกการ์ดได้เออก็ดีหน่อย ก็ยิงตัวเล่นเข้าไปก็ได้อืม นี่เอาเขาไม่ใช้กับพวกนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติเราเอาตัวนั้นเข้ามามันจะต้องเสีย counter blast ทุก turn เลยนะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราจะแบบทำเหล็กครึ่งๆกลางๆก็ไม่ได้ด้วย อ่านี่ ตัวนี้แหละครับตัวที่ combo กับบัตรไอแช็คไอฟรีไฟอะไรสักอย่างนั่นแหละนี่คือคือไอวารีโคลาคัสนะครับผมอ่าก็จะเป็นตัวนี้เจ้าตัวแมวเหมียวนั่นแหละอืม ถึงบอกว่าอะไรเทคมันบอกว่าสมมุตินะตัวนี้เมื่อแบบ เมื่อถูก retire จากช่อง G นะอ่าก็จะแบบเอาการ์ดไปเอาคุณสามารถ soul charge ได้หนึ่งใบนะก็ชาร์จได้ตัวนี้ก็สามารถแบบให้มันกลับเข้า soul ได้นะถ้าสมมติมันถูกออกจากการ ออกออกจากถูก retire จากการเนี่ยก็คือแบบเมื่อจบเมื่อจบการป้องกันปุ๊บสามารถเอาตัวนี้เข้า soul ได้อ่าประมาณนี้ นี่มันบอกว่าเมื่อ vanguard อ่าเอ้ยเมื่อใบนี้ถูกเข้า soul นะ จะเลือก vanguard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบบวกหนึ่งหมื่นถ้าสมมุติเราเรา เล่น vanguard นะอ่านี่แล้วตัวนี้ กดเทคเมื่อลงปุ๊บชาร์จหนึ่ง ชาร์จเป็นไอวาลีโคลาคัสนะครับผมก็จะบวกฐานไปเลยอีกหนึ่งหมื่นอ่าก็จะบวกไปเลยหนึ่งหมื่นอ่าก็จะเป็นตัวที่แบบ เพิ่มเพิ่มพลังได้ดีมากๆเลยนะไอวาลีโคลาคัสนะครับผม ถ้าสมมุติตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ rear guard แล้วตัวนี้กด text counter blast หนึ่งเอาตัวนี้เข้า soul อ่ะมันต้องเข้า soul ด้วย skill นะเออนั่นแหละก็ counter blast หนึ่ง ก็บวกอีกหนึ่งหมื่นเฮ้ยไอ counter blast หนึ่งอ่ะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันกินอยู่แล้วไงจากแล้วจากนั้นก็จั่วการ์ดหนึ่งใบบวกอีกหนึ่งหมื่นตัวนี้เข้า soul ไปด้วยบวกอีกหนึ่งหมื่นก็จะกลายเป็นสามหมื่นสองพันแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่า ก็จะเป็นพลังที่สุดยอดมากๆเลยนะ clan Dark อ่ะ แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยเอาไปแบบ เอาไปลงเล่นกันนะ อืม แต่ก็ไอในงานแข่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเอาไปเล่นได้นะ ก็มันก็เก่งนะ ถ้าจะถามจริงๆ คือทุก clan มันมีความสามารถของมันทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ ดวงด้วยว่าจะจั่วได้ใบไหน อ่า ถ้าเขาสมมุติไม่มีตัวเล่นสักตัวหนึ่งเราก็ อาจจะ อาจจะเรียกว่าไงดี อาจจะแพ้ได้นะ แต่ว่ามันก็พึ่งดวงแบบสมมุติเราจะปิดได้ละอ่า ของเราดีกว่า ถ้าสมมุติเขาเจอ Final Heal ก็นั่นแหละประมาณนั้น ก็ตายครับผม ตัวต่อไปครับผมเป็นเกรดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นี่โดลีนเดอะทัสเตอร์นะครับผมตัวนี้มีประโยชน์มากๆ มันบอกว่าเมื่อ อ่าการ์ดอะของคุณอะถูกเข้า soul นะ เมื่อทุกทุกครั้งที่ soul charge อะตัวนี้จะบวกพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผม อ่า เป็นไง ถ้าสมมุติ soul charge ไปสองครั้งก็จะบวกไป หนึ่งหมื่น soul charge สามครั้ง หมื่นห้าพัน เออ ก็แบบ พลังมันตีแรงมากเลยนะแค่เกรดหนึ่งนั่นน่ะเออ ก็พลังก็ เทียบเท่าตัวนี้ได้นะ เออ เพราะเราชาร์จเยอะอยู่แล้วไงของ Dark อืมก็ชาร์จมันนะ แรกๆก็ชาร์จมันหลังๆก็ deck เอานะครับผม <laughs> ก็ต้องกังวลก็ต้องแบบคนเล่น Dark คือต้องคิดคิดหน่อยนะว่าแบบ เราจะจัดกันยังไงดี เราจะต้องแบบเฮ้ยเอาตัวนี้ใส่ดีไหมไม่ใส่ดีไหมเพราะอะไรยังไงเออนั่นแหละครับผมก็ มันก็จะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะ ถ้าสมมุติคนเขาจัด list มาแบบแก้ทางได้ก็นั่นแหละ นะครับผมก็ตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ก็ควรใส่ไหมนะเออบอกห้าพันตามจำนวนครั้งที่ soul charge เออใบที่ soul charge ดิไม่ใช่ครั้งที่ soul charge ใบที่ soul charge นะครับ เออ ตัวต่อไปครับผมเป็น พีทซันเนอร์บรีสนะครับผมอ่าเมื่อสนามคุณสามารถชาร์จได้หนึ่งใบ เป็น van ก็ได้เป็น rear ก็ได้ ควร เรียกไงเป็นเทคเป็นเป็นฐานเป็นฐาน ride van นะเออก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าคุณมีอ่าถ้าอ่าถ้าคุณมีการ์ดใน soul ห้าใบหรือมากกว่าบวก สองพัน ซึ่ง ตัวนี้เราไม่ค่อยจะ call rear อยู่แล้ว เราจะมาเป็นค่า cost ในการป้องกันหรือทำอะไรมากกว่านะ เพราะว่า หรือถ้าไม่มีตัวเล่นก็ call ไปก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เป็นตัวสังเวยเรียกงี้ดีกว่า สังเวยให้ No Life King Dead Anchor นะครับผม ก็ทุกครั้งที่ลงมาก็จะได้ soul charge ก็ดีแหละ อืม ก็ดี ไม่ต้องเปลือง cost อะไร ก็ชาร์จฟรี ก็เหมือนบูรัส ตัวต่อไปก็เป็น heal trigger ครับผม ก็จะเป็น Curse Doctor นะครับผม ทุกคนกำลังสงสัยเนาะว่า เฮ้ย เขาอยากอืมอืมพี่เฟิร์สเขาอยากได้แบบหนาๆไหม หรือว่าแบบบางๆไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมจะตอบให้แล้วว่า ผมก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอตัวนี้ อ่ะผมก็จะใส่ เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใจเย็น ตัวต่อไปผมจะใส่ก็จะเป็น Critical Trigger ครับผม ก็เป็น cri สี่ ผมจะใส่ cri แปดเลยนะ ก็จะเป็น อัม บิดลิเตอร์นะครับผม อ่า ก็จะใส่ cri แปด เพราะว่าเราจะไม่เน้นจั่วแล้ว เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะ deck จะเอาตายซะก่อนนะครับผม อ่า ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า ไม่ใช่ดิ เอ้ย เปิดข้างหน้าดิ เออ ก็จะเป็นเจ้าตัว เวอร์ลุตนะครับผม เวอร์ลุก อัมเกเฟเตอร์นะครับผม อ่า ก็จะเป็นชื่อของมันนะ ก็จะเป็นตัวแมว Critical Trigger ชิวหมื่นห้า ทิกวีนะ อ่า ตัวต่อไปก็มาอยู่ไหน อ่า นี่อีกแล้ว โอเค ก็จะเป็น อัม มาแลบบิดแห่งดินแดนฝันร้ายนะครับผม อ่า ก็จะเป็น Draw Trigger Draw Perfect นะครับผม ก็ ตัวนี้ นะครับผมก็ใส่ไปสี่ใบ ก็เป็นพื้นฐานเลยนะ ก็สำหรับผมก็ เป็น heal สี่ Perfect ไอ Draw Perfect สี่ ก็จะเป็นพื้นฐานของ V นะ เออ หรือว่าใครอยากแนวใหม่ก็ เจ็ดหนึ่งเอามาเป็น Perfect ก็ได้ จะได้เพิ่มแบบ trig ที่แบบเป็นแต่คลิตอนเนี้ยใส่สูงสุดได้มากแค่แปดใบนะ เพราะว่า ยังไม่มีรูปแบบมาเพิ่มอ่ะ เออ อย่างของ Royal ก็มีผู้ผู้นำมาซึ่งโชคเอลโพนากับโฟเกลอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อไปก็เป็นตัว ride นะครับผม เอ้ย ตัวเริ่มเป็น Vermilion Gatekeeper นะครับผม Gatekeeper ก็เมื่อ ride ปุ๊บจั่วหนึ่งก็เป็นเทคฐาน V ทุกตัวนะ เมื่อ ride จั่วหนึ่ง อ่า ยังไม่หมด ยังไม่หมด ก็ใส่เพิ่มไอใส่ protect ไปสี่ใบนะ ใส่ protect ไปสี่ผมก็ว่าเหลือเฟือนะ เพราะว่า เมื่อเราป้องกันเสร็จมันก็ไปตบเออมันก็ตกไปอยู่ที่เดิมอ่ะ เออ มันก็แค่แบบความสวยงามก็ เฮ้ย ผมแนะนำนะ ใครที่แบบอยากหาเรื่องเสียตังค์ก็ อืม ก็กิฟดำก็ได้นะครับ เป็นกิฟดำก็เป็น protect ดำนะครับผมก็ อืม ก็ราคาก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ามันขนาดไหนก็ไปหาซื้อกันได้ <laughs> นะครับผม อ่ะก็จะผมก็ใส่เป็นโกคีสองแล้วก็เป็น ไอ มันชื่ออะไรวะ เออผมก็จำไม่ได้เป็นเรื่องไง เออ Mega Colony แล้วกัน เออ Mega Colony สองนะครับผมก็จะได้จากงานแข่งนะ ไอสองใบนี้สองใบนี้ต้องให้หาพื้นเพิ่ม อ่าครับผม โอเคครับผมนี่ก็จบการไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าเอ้ยเป็นเป็นแบบ deck profile เออไม่ใช่การรีวิวนะ เป็น deck profile สำหรับ clan Dark Irregulars นะครับผมก็จะเป็น clan ของเทสสึของเรานั่นเอง ซึ่งกล่องที่เราจะแบบไปหาซื้อได้ก็จะเป็น วี จี ที วี บี ที ศูนย์สอง ครับ ขีดสองนะขีดสองนะย้ำเป็นขีดสองนะครับผม ก็จะมีมูลาด้วยในนั้นนะ มีมูลากับ อาร์มดาร์กนั่นแหละ อืม ก็ลองไปหาซื้อได้ก็สี่กล่องนะสี่กล่อง เพราะว่าเราต้องการ perfect ในกล่องนั้นจะมี perfect ให้เราแค่หนึ่งใบ เราต้องเอา perfect สี่ใบนะครับผมดอ perfect มันถึงจะเป็น clan ที่ full นะครับผมถ้าใครมีอะไรที่แบบอยากแบบทำไมผมไม่ใส่ตัวไหนตัวอะไรยังไงก็ลองถามผมมาได้นะ ซึ่งผมก็จะบอกทั้งหมดลงไปในนี้แล้ว ผมจะ ride อ่ะผมจะพูดก่อนเลยว่าผมจะอืม ride ฐานแรกจะเป็นกูไอมันชื่ออะไรวะ ผมไม่ค่อยได้เล่น Dark นะ แต่ว่าก็ก่อนที่จะมาทำไอ ban list นี้เอ้ย deck list นะครับผม deck profile นี้ผมก็ต้องไปลองเล่นมาก่อน แต่ก็ไม่เล่นเยอะนะมาเล่นแบบสายนี้เข้ามือสุดแล้วผมก็เอาโอเค ก็เป็นกูริสกูริสนะครับผมลิสปอยเลอร์นะครับผมก็ฐานแรกควรยืน สอง ตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จได้ตลอด เพราะว่า counter blast หนึ่งเข้า soul อืมก็จะอะไรวะ counter blast หนึ่งเข้า soul ก็จะบวกหนึ่งหมื่นไปแล้ว ก็ชาร์จได้ทุก turn นะ แค่มี counter blast พอก็พอ ตัวนี้ก็จะคะอันนี้ก็เข้า soul ได้ส่วนใหญ่นะ แนะนำเป็นไอตรง drop zone มากกว่าก็ชาร์จจะได้แบบไม่ต้องเปลือง dam ถ้าเบื่อถ้า dam มีก็เข้าไปก็จะได้หงาย dam ด้วยก็จะดีหน่อย โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำ deck list profile ของ clan ไหนก็บอกผมมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปทำมาให้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ